สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พรรธน์พลออนทัวร์ คลิปนี้พรรธน์พลอยู่ที่ สี่แยกเขาเรียกสี่แยกอะไรเดี๋ยวมองดูก่อน ถนนศรีจันทร์นะครับตัดจากถนนศรีจันทร์ ที่ สี่แยกเซ็นทรัลพลาซ่ากันแล้วกันนะครับสี่แยกเซ็นทรัลพลาซ่าในตัวเมืองขอนแก่นครับ ขณะนี้ออนทัวร์มาที่จังหวัดขอนแก่น กำลังจะเดินทางไปสู่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าขณะนี้ถึงที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เมืองหมอแคนแดน แดน แดนอะไรนะแดนดอกคูณนะใช่หรือเปล่าเมืองหมอแคนแดนดอกคูณ เสียงอะไรเสียงใครบีบแต่พี่ตกใจหมด จริงๆแล้วผมมาผมไม่ค่อยอยากจะเลี้ยวเข้ามาในตัวเมืองขอนแก่นสักเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ชอบขับรถใน สถานที่แบบรถเยอะๆนะครับผมชอบแบบ โล่งๆสักหน่อยหนึ่งจะออกทางเลี่ยงเมืองอะไรประมาณนั้น แต่วันนี้ก็ลองอยากจะเข้ามาทำคอนเทนต์ดูสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นอย่างไรฮะกับในตัวเมืองขอนแก่น เคยมาตั้งแต่หลายครั้งแล้วนานหลายปีแล้วนะครับตอนนั้น ยังไม่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งสองอีกสิบเอ็ดกิโลเมตร
ถือว่าพัฒนา ถึงขนาดนี้นะครับ นี่กำลังจะลอดซุ้มประตูฮะซุ้มประตูเมืองขอนแก่น ซุ้มเมืองขอนแก่น ถนนเส้นนี้ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะไป เส้นออกยางตลาดนะครับไปยางตลาดได้ ทางรถไฟอะ ทางรถไฟ อันนี้เขาก็กำลังทำสะพานรถไฟข้ามเมืองเลย จะได้ไม่ต้องรถลาจะได้ไม่ต้องติดไฟแดงไม่ต้องไปรอนะ นี่เป็นอะไรนะศาลานครขอนแก่น ศาลหลักเมืองหรือเปล่า ศาลหลักเมืองขอนแก่น ในโรงแรมอะไรนะแก่น โรงแรมแก่นนะ ซ้ายมือนี่ก็เป็นอะไรนะเดอะ เดอะอะไรนะเดอะ คลิปนี้กับการออนทัวร์ในภาคอีสานนะครับ มาเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ ทางม้าลายต้องเบรกให้คนข้ามก่อน โอ้โหนี่สาวนักศึกษา เออสาวขอนแก่นมอขอนแก่นน่ารักเลยขับรถเก๋งไปทำงาน ทะเบียนรถจังหวัดร้อยเอ็ด สองสาว นักศึกษามอขอนแก่น อันนี้อะไรธนาคารกรุงเทพ ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยของภาคอีสานนะครับขอนแก่น ขอนแก่นนครราชสีมา อุบลราชธานีอุดรธานีเนี่ยนะ แต่ขอนแก่นนี่ผมคิดว่าน่าจะอยู่อันดับสอง อันดับสองของของอีสานหรือเปล่าอันดับหนึ่งนี่น่าจะเป็นโคราชนะฮะ โคราชขอนแก่น อุดรอุบลหรือเปล่า อุบลกับอุดรนี่จังหวัดไหนใหญ่กว่ากันไม่รู้นะ ตัวในตัวเมืองนะครับ แต่อุดรนี่ก็ใหญ่พอได้เหมือนกันนะอุบลก็ไม่น้อยหน้า อุบลกับอุดรเนี่ยไม่รู้ว่าอันไหนอันดับสามอันดับสี่ แต่อันดับหนึ่งในโคราชแน่นอนนะอันดับสองในขอนแก่นแน่นอน อันนี้อะไรนะเราเราเราไฟเขียวหรือว่าเขาไฟเขียวปล่อยปล่อยมายังไง อ๋อของเขาก็เขียวเหมือนกันนะ ถ้าปล่อยอย่างนี้มันก็รถก็จะชนกันเนี่ย น่าจะปล่อยเป็นแบบว่าเลนซ้ายเลี้ยว เลยตรงไปเงี้ยเลี้ยวขวาก็ปล่อยเขียวไปเลย ถ้าว่าปล่อยเขียวทั้ง ตรงไปปล่อยเขียวไปแล้วไอ้รถคันที่เลี้ยวขวามันจะต้องชะลอรถทางตรงนะผมว่าปล่อย การจราจรแบบนี้เสี่ยง เพราะว่าทางรถทางตรงส่วนมากจะไม่ค่อยยอมเพราะว่าทางตรงก็กลัวติดไฟแดง ขอนแก่นลงขอนแก่นเชียงยืนกาฬสินธุ์ ตลาดต้นตาลอยู่ตรงไหนตรงไหนไม่รู้นะตลาดต้นตาล ตลาดขึ้นชื่อของเมืองขอนแก่นเหมือนกัน เนี่ยฮะ ผม ผมเบื่อตอนเข้ามาในเมืองก็ตรงนี้แหละเพราะว่ารถมันเยอะครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างรถคันนี้ เขาจะเลี้ยวขวามันเลี้ยวไม่ได้อะเนี่ย เพราะว่าต้องต้อง ต้อง ผู้ดูแลเกี่ยวกับจราจรนี่ต้องต้องไปปรับใหม่แล้วแหละ เอาจนว่าจนติดไฟแดง ติดไฟแดงรถยังอยู่กลางถนนอยู่เลย เพราะว่าเราทางตรงยังไงก็ไม่ยอมแน่นอนเพราะรถทางตรงเขาก็อยากจะไม่อยากติดไฟแดงเหมือนกัน มันจะต้องแบบปล่อยทีเดียวไปคือตรงกับเลี้ยวขวานะมันต้องปล่อยไปพร้อมกัน อันนี้ไม่ปล่อยเลี้ยวขวา มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะ เข้ามาในเมืองก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าตัวเมืองจังหวัดไหนอะ รถราเยอะธรรมดา เขาเรียกว่ามันเป็นแหล่งชุมชนแล้วเนาะ ใจผมนี่ไม่ค่อยอยากจะเข้ามาสักเท่าไหร่ วิ่งเส้นนอกที่สบายเพราะว่าผมเดินทางไกล ถ้าเดินทางไกลผมก็ต้องใช้เวลา เวลาก็ต้องเป็นเงินเป็นทองแล้ว <laughs> อันนี้วัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวไลฟ์สดดีกว่า ไลฟ์สดทาง Facebook ดีกว่า ไลฟ์สดทาง Facebook ดีกว่านะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมใน ไลฟ์สดใน Facebook ก็ได้ ปอนทัวร์อีสาน บ้าบอคนเดียว ไม่รองรับ